คือปลาเพิ่นมากินลาบหมูป่ะ
เรากินได้แต่ลาบหมู
อ๋อกินได้แต่ลาบหมู
ลาบหมูกับแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน กับตำมะคุ่งได้สะ
แต่มะฮุงแล้วให้บ่กิน
อ๋อแต่ก็เอาฝรั่งมากินตำมะคุ่ง
ฝรั่งบางคนบางคนเขากินเขาบ่อย
เออพ่อพี่น้องตอนนี้ก็ปั่นแล้วเนาะ แม่เพิ่นก็สิมาปรุงเครื่องพี่น้องเลย
นี่น้ำมะขามนี่
น้ำมะขาม โอ้เผื่อจะได้กินพี่น้องไอ้หลายขั้นตอนขนาด
งอลงไปแม่ไม่กินชูรส
อ่ะพี่น้อง
ไม่ใช่ มาคลุกลาบหมูเสียสิ
โอ้อันนี้สิเป็นน้ำยาป่าพี่น้องเอ้ย โอ้ลูกชิ้น ลูกชิ้นลูกใหญ่ๆเลย อ่าแต่ มันใส่ลูกชิ้นปลาพี่น้องเอ้ย ลูกชิ้นปลาตีนไก่เนาะเห็ดน้ำยาป่า <laughs> เห็ดขายได้เลยเนี่ยพี่น้องเอ้ย ปลาร้าสับแม่ทิพย์เป็นว่า กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจร Channel เนาะอ่ามื้อนี้ก็มาเป็นลูกมือ อ่าทางแม่ทิพย์เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องทางแม่ทิพย์เพิ่นสิเฮ็ดอ่ากับข้าวเนาะเพิ่นสิเฮ็ดขนมจีนน้ำยาป่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดปลาร้าสับเนาะ มื้อนี้ก็เลยมาเป็นอ่าผู้ซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาเป็นลูกมือเพิ่นเนาะซอยหั่น ตะไคร้พี่น้อง หั่นตะไคร้หั่นอ่า อันนี้สิเป็นอย่างไอ้ตู้ ไอ้ตู้พี่น้องมาเตรียมเครื่องเตรียมยังให้เพิ่นเนาะ นี่สิเป็นถั่วงอก เอาหัวข่าได้ใช่ไหม หัวข่าบ่มีเลยเนาะ อ่าต้องไปขุดพี่น้องหัวข่าใครแน่แต่เพิ่นมีปลูกไว้พี่น้อง ไปขุดเอา เดี๋ยวซอยอันนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปขุดเอาตามหลังก็ได้เนาะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดขนมจีนสู่กินพี่น้องเอ้ยขนมจีนน้ำยาป่ากับอ่าเจียวบองเนาะเจียวบองหรือว่าปลาร้าซับพี่น้องเอ้ย อ่า เดี๋ยวสิหั่นอันนี้ก่อนพี่น้องอันนี้กับบริซื้อเนาะเพิ่นปลูกไว้พี่น้อง ตะไคร้ อันนี้ปีพี่น้องอันนี้คอมาน้ำพ่อใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่ข้างเฮือนข้างบ้านแหละเนาะ ปีเพิ่นปลูกกล้วยลายพี่น้องเลยคอมาเฮ็ดเหงื่อกระปุ้นพี่น้อง อันนี้สิเป็นข้าวคั่ว คั่วเพิ่นทั้งก็คั่วแล้วพี่น้องสิมาตำให้เพิ่นเนาะ นี่สิเป็นหอมแดง เตรียมเครื่องไว้ก่อนพี่น้อง ทำข้าวคั่วก่อนพี่น้อง ไว้ใส่ ลาบหมู คือปลาเพิ่นมากินลาบหมูป่ะ
เรากินได้แต่ลาบหมู
หมูกินได้แต่ลาบหมู
ลาบหมูแต่แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน อาหารลาวๆนี่กินได้แต่ลาบหมูป่ะ เออ
หมูปิ้งลาบหมูแค่นั้นแหละ
เพิ่น พวกเพชรพวกหยังเพิ่นกินบ่ได้ป่ะว่า
เอ็ดนะบอกเรากินอยู่ขั้นเราแต่แต่เราเราบ่ได้ไอ้นี่เราเอาไปพัด
อืม กินอยู่
ไปไอ้นี่เอาเราบ่ได้กิน
อืม ก็ตำมะคุ่งได้สะ
แต่มะฮุงแล้วให้บ่กิน
อ๋อแต่ก็เอาฝรั่งมากินตำมะคุ่ง
ฝรั่งบางคนบางคนเขากินเขาบ่อยนี่
เออ ทำข้าวคั่วไว้ให้เพิ่นกับพี่น้องเอ้ย ไว้ใส่ลาบใส่หยัง ทำข้าวคั่วแล้วจังสิซอย หัวสิไข่พี่น้องเอ้ย เนาะซอยกันหลายๆคนพี่น้องเอ้ยตำข้าวคั่วหากันแล้ว อ่า สาวพรเพิ่นก็มาซอยพี่น้องมาซอย เตรียมเครื่องเตรียมของเนาะ ซอยผักซอยหยังไว้พี่น้องเอ้ย ทำข้าวคั่วใส่ลาบหมู
เรียกว่าปลาอะไรนะที่แม่ซื้อมาปลาอะไรไม่รู้
เกือบ
จำชื่อไม่ได้
เต็มกระปุก
ปลาแม่น้ำคลองนะ
น้ำยาป่านี่เขาใส่ยังไง เครื่อง
ไอ หอมกระเทียม
อืม
กระชาย แล้วก็ ตะไคร้ ตะไคร้หน่อยนึง
แสดงว่าหลายอย่างอยู่พี่น้อง
โอ้ยหลายอย่างอะแบบท่านบ่หลายอย่างก็บ่แซ่บ
หลายอย่างเครื่อง อืมปัจจุบันนี้เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องน้ำยาป่าส่วนหลายก็มีแต่น้ำยากะทิพี่น้องในบ้านเฮา น้ำยากะทิกิน
ซื้อเขากินแล้วมันบ่แซ่บ
แม่น
คนเฮ็ดขายเขาบ่ได้มาเฮ็ดพิธีพิธันที่เขาเฮ็ด
แม่นเขาเฮ็ดขายนี่เขาสิบ่ได้เฮ็ดเข้มข้นคือเฮาพี่น้องเอ้ยเขาเฮ็ดแบบจางๆจืดจางๆไป ซื้อเขากินก็ บ่อยากแซ่บปานใดพี่น้องเอ้ยบ่คือเฮาเฮ็ดเองเฮ็ดหยังเนาะ เฮามักส่ำใดก็อันนั้นใส่เลยพี่น้องเอ้ย นะตอนนี้ก็ตำข้าวคั่วแล้วพี่น้องสิมา ซอยหัวสิไข่เพิ่นนี่ ซอยหัวสิไข่ซอยตะไคร้เนาะป้าลุงตูจ้า จ้ามิวกี้ก็มาให้กำลังใจ ตูจ้างามๆตูจ้างามๆตูจ้า เฮ้ย เบิร์นมิวกี้ไปใส่เบิร์นมิวกี้สิไปใส่มิวกี้ขี่รถใหญ่เมื่อบ่ มิวกี้ขี่รถใหญ่เมื่อหางใหญ่โอบ่ ไปบ่หางใหญ่โอ
ได้ห้าตกใจ
เอ๊ะ เอาพี่น้องพอพี่น้องตอนนี้ก็สิมา ปอกหอมแดงพี่น้องไอ้หอมแดงปอกกระเทียม ว้าแต่ใส่เครื่องลายเครื่อง อ่านะพี่น้องเอ้ย คือสีแซ่บขนาด นี่ซอยหัวสีไข่ โอ้เครื่องนี่ซอยเผื่อเห็ด อ่าปลาแดกเลยพี่น้องปลาแดกบองเนาะหรือว่าปลาร้าซับพี่น้องเอ้ย ซอยเตรียมไว้ให้แม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย เป็นลูกมืออ่าแม่เพิ่น เดี๋ยวสิปอกกระเทียมก่อนพี่น้องเอ้ย นิวกี้เล่นอย่าลงไปเล่นเด้อย่านงูย่านหยังเด้อ ให้อีก โอนเป๊ะท่าโอนเป๊ะท่า บืนกับสาวพรกับน้องมิวกี้เพิ่นสิกลับบ้านแล้วเนาะพี่น้อง บืน ทั้งแม่เพิ่นสิมาส่งเนาะบืน คุณละเมื่อรอบนี้ก็บ่ได้มาง่ายแหละพี่น้องเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพุ่นเนาะจังสิ
มันนึ่งมีงูอยู่พื้นน่ะโอ้ย
ได้มาใหม่
อ่าน
อ่าน
บัวมานะคะ
น้องตกถึกตีนได้ พอดี กินข้าวแรงเลยพี่น้องเลย เจ้าข้างหดเข่าทิมไว้เนอะ
เออป้าไปแต่หึงเมื่อกี้ก็มือใส่แล้ว
อ่าแต่ เมื่อเบิ่งได้แล้วปวดเข่า ไฟใหม่มหนึ่งนะ
เลิกเลยนะ
ปง
เขาพม่ากันขึ้นอายแล้วอันนี้ก็เริ่มเติม
จะหน่อยไปจอบผมไปสวยแล้วก็มา มื้อนี้แม่เพิ่นว่ากินข้าวอยู่นี่พี่น้องเอ้ย นี่กินข้าวแรงนำกันมื้อนี้ เอาเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ กระเทียมหอมแดงพี่น้องเอ้ยปอกไว้แล้วที่เรียบร้อยเนาะก็สิมาซอยพี่น้องเอ้ย ซอยเตรียมไว้ให้แม่เพิ่น ซอยแล้วแล้วแม่เพิ่นสิไปเฮ็ดแนวใดไปคั่วบ่ อืมคั่วโอ้
หัวให้มัน
หลายขั้นตอนพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้กินบ่เป็นเรื่องง่ายเนาะอ้า
ของง่ายมันก็ไม่อร่อย
อ่านี่แม่เพิ่นกำลังต้มอยู่พี่น้องนี่ อ่าต้มตีนไก่เนาะ
มันเขามาชายของง่ายเลย
อืม อ่าเดี๋ยวฮะเตรียมเครื่องเตรียมของให้แล้วก่อน เนี่ยแล้วตัวนั้นก็มาล้างล้างปีซอยปีไว้
ก็ยัง
พ่อมันกำลังเก็บ ไผ่ตู้พี่น้องเลย
ก็จะไปดู ไปกัน
ไผ่ตู้หัวข่า หัวข่าในซอยบางๆบ่
อืมช่วยบางๆ
อืม โอ้มิวกี้ มิวกี้กินข้าวแล้วบ่มิวกี้
ได้แล้วกินแล้วไม่รู้ไม่ได้อยากกินไปก่อนเขา
อืม เนาะเครื่องเตรียมไว้ ปลาปลาคือมาตัวใหญ่แท้นี่
เอาไปไอ้นี่
ปลาอย่างนี้ปลาปาก ปลา
เอาไปย่างเอาเกลือแล้วย่างเอา
แต่พี่น้อง ที่เราแม่พนอสิมาใส่น้ำข้าวปุ้นบ่มาใส่น้ำ น้ำยาป่าพอย่านมันก้างลายพี่น้องเพราะว่าปลาปากปลาอย่างเนาะก้างลาย ก็เลยเอาใส่แต่ปลาดุกปลาอย่าง สิมาซอยหอมพี่น้องซอยหอมซอยกระเทียมไว้ ซอยน้อยๆบางๆป่ะ ประมาณนี้ได้ป่ะ
อืม น้าก็มันจะได้ลูก
อืม
อยากกินของอร่อยอร่อยมันไม่ใช่ทำไม่ยาก กัดก็จะยาก
เครื่องลายพี่น้องเลย เอาแต่ หอมเข้าตา <laughs> แสบตาเลยพี่น้อง พ่อพี่น้องหลังจากหั่นผักหั่นหยังแล้วเนาะก็สิมาซับ อ่าปลาแดกพี่น้องเอ้ยแม่ประเสริฐปลาร้าซับพี่น้องเอ้ยก็สิซับไปเนาะ ซับเตรียมไว้เพิ่นพี่น้องผู้ละบื้นผู้ละเพิ่นจังสิเฮ็ดเนาะมื้อนี้ก็สิเฮ็ด อ่าน้ำยาป่าพี่น้องเอ้ย มื้อเช้าเพิ่นจังสิเฮ็ดปลาร้าซับมีแต่เฮา อ่าซับเตรียมไว้เนาะเตรียมเครื่องเตรียมหยังไว้พี่น้องเอ้ยมื้อเช้าเพิ่นจังสิลงมือเฮ็ด แล้วพี่น้องปลาก็ป๊อดมีแต่โตใหญ่ๆ ปลาน้ำคลองพี่น้องนี่ ขากะลีนี่ ป๊าดพี่น้องเอ้ยโอ้ ป๊าดแต่มุกจ้ำแจ่วเด้เนาะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สิมาลงมือทำการซับเนาะ เดี๋ยวซับทีละโตพี่น้องเอ้ยมันโตใหญ่ มาพี่น้องพอต่อ ปลาร้าสับ โอ้ ได้ยินเสียงผักเสียงซับพี่น้องไงสัมผักลาบเอารอด ผักลาบลาบปลา โอ้แต่ หอมขนาด คำใส่เครื่องใส่หยังในแห้งสีหอม อ่าแต่ น้องมิวกี้กับซาพอนเพิ่นเมื่อก่อนแหละพี่น้องเอ้ยน้องมิวกี้อยากนอนแล้วเนาะพาน้องมิวกี้เพิ่นเมื่อหาอาบน้ำ
บาลู บาลูเอฟเอ็ม บาลู บาลูเอฟเอ็ม
อ่าแต่หอมปลาแดกพี่น้องเอ้ย หอมปลาแดกหิ้วข้าวเลยพี่น้องเอ้ยเอาข้าวเหนียวมาจ้ำเด้อ คือสีแซ่บ ปลาร้าซับนี่เครื่องนี่เพิ่นใส่หยังแหน่แม่ เครื่องเทศนะ
หอมกระเทียม
อืม
ข่าตะไคร้พอแล้วนะ
เออพ่อมาจำเนี่ย
อืม
ซับไว้พอประมาณพี่น้องเอ้ย นี่ขอขอจานอีกหน่อยใบหนึ่งเดี๋ยวเอามาใส่ตัวเขาซับไว้แล้วอ่าใส่ถั่ว
พอก่อน
พอ
พริกคั่วพริกไปด้วยกัน
อืม พี่น้องตอนนี้แม่เพิ่นก็คั่วเนาะคั่วกระเทียมคั่ว พริก หอมแดงตะไคร้พี่น้องใส่กัน อ่าแต่หอม
แล้วยังไม่เสร็จนะเนี่ยขั้นตอนแล้วต้อง
นี่เนาะ
เอามา ทำให้สุกอีก
อืม นี่คั่วให้มันหอมพี่น้องเลย
ให้มันเหลืองให้มันหอม
อ่าแต่หอมกิน พี่น้องเนี่ยอันนี้ได้สายอันนี้เสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้ว
อ๋อนี่เสร็จแล้ว
อืม
อืม
เสร็จแล้วอันนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็สับเสร็จหรือยังไอ้นั่นอ่ะ
อ่ายังยังอยู่ยังอยู่สองตัว
สับให้แล้วไหม
อ่า
เดี๋ยวแม่จะได้เฮ็ดดี
พี่น้องตอนนี้ก็ซับแล้วแล้วเนาะเนี่ยมันก็สิมาปั่นพี่น้อง มาปั่นใส่อ่าสิปั่นอันนี้ก่อนปั่น หัวหอมหัวหยังก่อนพี่น้องหอมกระเทียมก่อน
ตั้งขากล้องแล้วก็ลองปั่นดู
อืม
กดจังสิเด้อ
มีปั่นหอมกันพี่น้อย เนี่ยเนาะตอนนี้ก็ใส่ปลาแดกลงไป
ได้แล้ว ใส่ปลาแดกไปอีก กลัวจะไม่เผ็ด
ปั่นจนมันละเอียดเลยเพิ่นว่า
อืม
อืม ซับแล้วก็มาปั่นพี่น้องมาใส่เครื่องปั่น
คิดว่ามันละเอียดก็เอามาใส่
อืม
อันเดียว
โอเค
แล้วก็เอาอันใหม่ใส่ละเอียดตรงนั้น
อืมได้ได้ป่ะสัน
อืมได้ละ
โอเค
แล้วก็เอาอันใหม่ลง
อ่าพี่น้องเลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆตุ้ยเพิ่นเด้เนาะ
อันนี้ใส่น้ำกันใส่แยงใส่
อ๋อ ใส่ หัวหอมกระเทียมที่แม่เพิ่นคั่วไว้แหละพี่น้องเลยพวกพริกพวกอย่างเนาะ
แม่ก็จะทำลาบ
อันนี้ใส่เบิดเลยบ่
เออ
เบิดแล้วเนาะ
มันพ่อ พ่อบอก
พออยู่ เป็นลูกมือพี่น้องเอ้ยลูกมือแม่เพิ่น เนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็ปั่นแล้วเนาะ แม่เพิ่นก็สิมาปรุงเครื่องพี่น้องเอ้ย ปรุงเครื่องแล้วก็มาปั่นอีกที่หนึ่งบ่แม่นหรือว่านั่นใด
แล้วแล้ว
อ๋อแล้วแล้ว อืมพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องตอนนี้สิมาคลุกเข้ากันพี่น้องเอ้ย คลุกให้มันเข้าเครื่อง
มันสุก มันสุกก่อน
อืม
นี่น้ำมะขามนี่
น้ำมะขาม โอ้เผื่อจะได้กินพี่น้องไอ้หลายขั้นตอนขนาด บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะเฮ็ดปลาร้าสับกะ อืม
นอลงไปแม่ไม่กินชูรส
อ่าพี่น้องไอ้หอม
ได้น้ำใบมะกรูดไม่มี
อืมแม่นส่วนหลาย เห็นกระเจ้าเพิ่นเฮ็ดก็ซอยใบมะกรูดใส่พี่น้องไอ้ ใบมะกรูดมันสิหอม ซื้อตลาดก็บ่มีพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้อง
ไม่ใช่ มาคุกลาบหมูเสียสิ
โอ้อันนี้สิเป็นน้ำยาป่าพี่น้องเอ้ย โอ้ลูกชิ้น ลูกชิ้นลูกใหญ่ๆเลย อ่าแต่ มันใส่ลูกชิ้นปลาพี่น้องเอ้ย ลูกชิ้นปลาตีนไก่เนาะเห็ดน้ำยาป่า โอ้ หิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ <laughs> เห็นแล้วหิวข้าวแล้ว ปาดพี่น้องเอ้ย รายการรายการ
ปลาร้าแม่ปลาร้าปลาร้าสับแม่ทิพย์
ปลาร้าสับ <laughs> เห็ดขายได้เลยเนี่ยพี่น้องเอ้ย ปลาร้าสับแม่ทิพย์เป็นว่า
พอดีเลยมันวะ
แม่นพอดีเลย ขาดใบมะกรูดพี่น้องเขามีใบมะกรูดมาซอยใส่หน่อยๆหน่อยสีหอมเนาะ เสียดายพี่น้อยบ่เป็นหยังพี่น้อยสำนี้ก็ถือว่าโอเคแหละ ตอนนี้ก็แล้วไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมาจากน้ำยาป่าเนาะปลาร้าซับ แล้วมีแต่กินอย่างเดียวพี่น้องบัดนี้ วันนี้มากินข้าวบ้านแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปเอิ้นนะน้องมิวกี้ครับซาพรเพิ่นมากินกับพี่น้องเอ้ย อ๋อก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจรก็สิขอจบคลิปไว้สำนี้ก็ได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่าวจรนำเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง